กินจับกินแจบเนาะเย้า
เอา กินข้าวแล้วก็กินผลไม้ล้างปากตัวอ้าย อืม
ในลำไส้สิบ่มีแต่บักเขียบกับบักแก้วมังกร กับบักมังก้องกล่อง
สองคนตัวเนาะ
ป๊าดเย้าเสียมึงแม่รุ่นใดนี่ รุ่นหยังนี่รุ่น เอ็กซ์ ดับเบิลยู ซี ยู พุ่นตินี่
อืมก็สิบ่ปานพุ่นติ
ใส่กันน่ะมากูใส่บ่กันน่ะเย้า
อู้ ที่มันอยากใส่นำเนาะ
ป๊าดมันมียี่ห้อมีเอกมีหยังบ่นี่
ใส่เบิ่ง สิพอดีเจ้านั่นล่ะอย่าว่า
เอา
เพิ่นหั่นเห็นบ่พอดีเจ้าเลยบ่
มึงใส่ในชีวิตประจำวันของมึงมันบ่นี่
เออ
มันคือผ้าห่มเถอะเย้า
โอ้ย
กันใส่เบิ่งกันน่ะ
ป๊าดอ้าย ยามเจ้าใส่มันคือตัวน้อยแท้หั่น ฮะ พุ่นน่ะ
ยาวเสียมึงตินี่
เสียเหย้าเลยยามเจ้าใส่คือตัวน้อยแท้
ฮะ
หึ
เสียมึงตินี่แขนกูอยู่ไสบาดนี่
ยามเจ้าใส่มันคือตัวน้อย ป๊าดว่าแม่นผ้าห่มเจ้าห่มได้สามคนพุ่นน่ะ
ไปยืนอยู่ข้างบัดเขาว่าผีเพจนี่เนาะ เบิ่งดูเฮ็ดสร้างสะอยู่
โอ้
เสียตินี่
เสียแล้วล่ะ
มึงดู
เสียเพิ่นฝากมาให้เนาะ
กูใส่กูจะว่าบินได้พุ่นติ
เออ
ป๊าดยาว
เจ้าใส่เจ้าเจ้าใส่เจ้าจังหูว่ามันตัวใหญ่
ติ
เออ
อุ้ย เสียอหยังมาสิโพดสิโพดแท้ รุ่น ดับเบิลยู ซี ยู เอ็กซ์ กัน เอ้า อุ้ย สิใส่น้ำแมนมึงได้หรือหั่น เป็นผ้าห่มเท่าไหร่ปานนี้
ยามมัน